น้ำใจของเอกชนก็ยังคงหลั่งไหลนะคะมายังรัฐบาลโดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะคะในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในประเทศค่ะซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้รับมอบเครื่องช่วยหายใจและก็สเปรย์แอลกอฮอล์จากเอกชนและก็ประชาชนนะคะที่นำมาช่วยเหลือนะคะพี่น้องประชาชนค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรับมอบเครื่องช่วยหายใจจากนายเทิดศักดิ์บุญทศ กรรมการบริษัทนครหลวงแคปิตอลจำกัดมหาชนและคุณมณีรัตน์นินชัยศักดิ์บริจาคให้โรงพยาบาลจำนวนสี่เครื่องค่ะมูลค่าเครื่องละ แปดแสน และได้รับมอบสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมจำนวน หนึ่งหมื่น กระป๋องมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทนะคะจากสภาอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีและสมาคมผู้ผลิตสเปรย์ไทยนะคะนายอนุทินกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขก็ขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาที่คิดถึงประชาชนนำเครื่องช่วยหายใจมาบริจาคให้กับโรงพยาบาลที่มีความจำเป็นเป็นเครื่องมือใช้ในการดูแลรักษาช่วยชีวิตผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งประเทศไทยโชคดีที่สามารถรองรับควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มีการแพร่ระบาดในวงกว้างจากระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็งความร่วมมือของประชาชนบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆที่ประชาชนภาคเอกชนนำมามอบให้จะช่วยเสริมระบบสาธารณสุขให้แข็งแกร่งมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ